ฐานรางน้ำนะครับ พระเนี่ยมีความสวยนะครับ ผมให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ คุณครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าเราดูแบบดูด้วยตาเปล่านะครับ จะเห็นลวดลายต่างๆนะครับ และความเป็นธรรมชาติดูที่ขอบข้างครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วเนื้อเนี่ยสวยงามมากนะเวลาส่องกล้องเนี่ยจะเห็นลักษณะเขาเรียกคือพระในผิวเนี่ยเป็นหนึกแกร่งแต่ถ้าส่องกล้องนะจะเป็นลักษณะหนึกนุ่มนะครับให้ดู เห็นไหมครับ วงแขนเนี่ยเงาดูนุ่มนะครับ หนึกด้วยนะครับ จะดูหนึกนุ่มนะครับเนี่ยผิวด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ดูมีความหนึกนุ่มนะครับ และซุ้มสวยงามมากเป็นซุ้มเส้นด้ายนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มีลักษณะของการแตกลายสังคโลก อันนี้เป็นลักษณะแตกรากผักชีนะครับ ผิวเนี่ยนะครับจะมันเงาเหมือนกับงาช้าง